สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สันติสุขถนอมศักดิ์กุลนะครับศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกส์นะครับประจำโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแอร์พอร์ตโรคพังผืดทับเส้นประสาทที่ข้อมือนะครับก็เป็นโรคที่เกิดจากการมีการกดทับนะครับของเส้นประสาทมีเดียนนะครับบริเวณข้อมือนะครับก็จะทำให้นะครับผู้ป่วยที่มีอาการนี้ก็จะมีอาการปวดแล้วก็ชาร้าวไปตามข้อมือโดยเฉพาะตาที่นิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้และนิ้วกลางก็สาเหตุจริงๆแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่เกิดจากการที่มีการใช้งานของมือนะครับซ้ำๆบ่อยๆถี่ๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะสัมพันธ์กับนะครับคนไข้ที่มีอาชีพนะครับที่ต้องใช้งานมือบ่อยๆเช่นพนักงานคีย์คอมพิวเตอร์นะครับหรือพนักงานเย็บตัดเสื้อผ้านะครับหรือแม่บ้านนะครับที่ต้องการบีบผ้าบ่อยๆจะมีอาการนะครับอาจจะมีหนึ่งเรื่องของปวดนะครับบริเวณมือฝ่ามือนะครับแล้วก็นิ้วนะครับโดยเฉพาะนิ้วชี้นิ้วกลางเป็นหลักนะครับ เราพบว่านะครับว่าโรคพังผืดทับเส้นประสาทที่ข้อมือนี่ครับก็มักจะพบกับคนที่มีภาวะหรือเป็นโรคต่างๆเหล่านี้ร่วมด้วยนะครับก็คือ มีภาวะของโรคอ้วนนะครับมีภาวะของการตั้งครรภ์ผู้ป่วยที่เคยได้รับอุบัติเหตุทางข้อมือมาก่อนนะครับก็จะพบภาวะที่ทำให้เกิดพังผืดทับเส้นประสาททางข้อมือได้ครับผมสำหรับการรักษานะครับเราก็จะแบ่งเป็นการรักษาเป็นสองอย่างใหญ่ๆนะครับอันหนึ่งก็คือการรักษาโดยการใช้ยานะครับหรือโดยไม่ต้องผ่าตัดกับวิธีที่สองคือการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับ ซึ่งการรักษาวิธีแรกนะครับการรักษาด้วยการให้ยาทำกายภาพบำบัดเนี่ย เราก็จะรักษานะครับส่วนเรื่องของยานี่นะครับก็จะมีการให้ยาพวกยาการต้านการอักเสบ นะครับกลุ่มหนึ่งหรือก็เป็นยาพวกสเตียรอยด์นะครับในผู้ป่วยที่รักษาด้วยยาต้านอักเสบแล้วไม่ดีขึ้นนะครับสำหรับวิธีการผ่าตัดนะครับวิธีแรกก็คือการผ่าตัดแบบเปิดนะครับเราก็จะเปิดแผลเข้าไปโดยตรงนะครับไปถึงที่ช่องโพรงอุโมงค์ตรงข้อมือนะครับแล้วก็ทำการเลาะตัวเอ็นด้านหน้านะครับเพื่อเป็นการขยายช่องอุโมงค์นะครับเพื่อลดการกดทับเส้นประสาทนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นการผ่าตัดโดยส่องกล้องนะครับ สำหรับแนวทางการป้องกันนะครับก็คือเราควรจะหลีกเลี่ยงนะครับกิจกรรมนะครับหรือพฤติกรรมที่ทำให้ปวดร้าวไปตามข้อมือนะครับหรือมีการกดทับเส้นประสาทนะครับเช่นนะครับการที่งอแขนมากๆงอข้อมือมากๆนะครับหรือควรจะมีการพักนะครับเมื่อมีการใช้งานมือเป็นเวลานานๆนะครับก็จะเป็นการป้องกันที่ดีนะครับ